สวัสดีค่ะน้องๆ ได้เวลานิทานก่อนนอนกันอีกแล้วนะคะ และนิทานที่จะนำมาฝากน้องๆในคืนนี้ เป็นเรื่องที่พลอยชอบมากๆอีกแล้วนะคะ ในตอนเด็กๆ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าลูกเป็ดขี้เหร่ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีแม่เป็ดตัวหนึ่ง ฟักไข่อยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกเป็ดตัวน้อยๆ ก็เริ่มเจาะเปลือกไข่ออกมาทีละตัวทีละตัวจนเกือบหมด เหลือไข่ใบใหญ่หนึ่งฟอง ที่ยังไม่ยอมออก แม่เป็ดจึงนั่งกกไข่ต่อไป ในที่สุด ไข่ใบสุดท้ายก็แตกออก ลูกเป็ดโผล่ออกมาจากไข่ ตัวโต คอยาว ขนสีเทา รูปร่างน่าเกลียด แม่เป็ดรู้สึกสงสัยในตัวลูกเป็ดตัวนี้มาก คิดในใจว่า คงไม่ใช่ลูกของเรา วันรุ่งขึ้น แม่เป็ดพาลูกเป็ดน้อยๆ ไปว่ายน้ำที่สระ เพื่อจะได้ทดสอบว่า ลูกเป็ดขี้เหร่ตัวใหญ่ จะว่ายน้ำได้หรือไม่ ลูกเป็ดวิ่งแข่งขันลงไปลอยคออยู่ในน้ำ และว่ายได้อย่างสวยงาม ลูกเป็ดขี้เหร่ไม่มีความสุขเลย เพราะลูกเป็ดตัวอื่นๆ ลุมจิกตี ดังนั้นวันหนึ่งลูกเป็ดขี้เหร่จึงหนีไปอยู่หนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ลูกเป็ดอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่ง มีหมาล่าเนื้อตัวหนึ่ง วิ่งผ่านมาพบลูกเป็ดเข้า หมานั้นหยุดจ้องดูลูกเป็ดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็วิ่งไปเลย โถเอ้ย ลูกเป็ดพูด ฉันคงน่าเกลียดมาก จนหมาก็ไม่อยากมอง ลูกเป็ดขี้เหร่ได้ออกเดินทางไปจนถึงกระท่อมหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านเป็นหญิงแก่ นางเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง แม่ไก่ตัวหนึ่ง และแม่ไก่จะออกไข่ให้หญิงแก่วันละหนึ่งฟอง หญิงแก่เห็นลูกเป็ดขี้เหร่ก็คิดว่าถ้าเลี้ยงไว้ไม่นานก็คงจะออกไข่ให้เรากินได้อีกวันละหนึ่งฟอง จึงยอมให้ลูกเป็ดอาศัยอยู่ในห้องด้วย เลี้ยงไปจนนาน แต่ลูกเป็ดก็ยังไม่ออกไข่สักที ประกอบกับลูกเป็ดขี้เหร่ทะเลาะกับแมวและไก่ จึงได้หนีออกจากบ้านหญิงแก่ไป ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้านหญิงแก่ ลูกเป็ดเดินไปเรื่อยๆ จนถึงสระน้ำแห่งหนึ่ง ก็เลยแวะหยุดพักนอน ด้วยความเหนื่อยอ่อนจนหลับไป บังเอิญมีชาวนาใจดีคนหนึ่งมาพบเข้า จึงได้พาเอาลูกเป็ดขี้เหร่ไปอยู่บ้าน ลูกๆชาวนาดีใจมากอยากจะเล่นด้วย จึงวิ่งไล่จับลูกเป็ด ลูกเป็ดกลัวบินขึ้นไปเกาะบนถังนม พังนมหกกระจาย เมียชาวนาโกรธมาก ใช้เหล็กเขี่ยไหขว้าง ลูกเป็ดวิ่งออกทางประตูหลัง แอบซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ ลูกเป็ดขี้เหร่ได้หนีออกมาอยู่ที่ป่าละเมาะริมสระน้ำเป็นเวลานาน เดี๋ยวนี้ลูกเป็ดโตขึ้นกว่าเดิมมาก มีปีกใหญ่และแข็งแรง วันหนึ่ง ลูกเป็ดบินเที่ยวเล่นรอบๆสระ เผอิญเหลือบไปเห็นนกสีขาวสามตัวบินลงเล่นอยู่ในสระน้ำ ลูกเป็ดนึกในใจว่า ถ้าเราบินลงไปเล่นในสระน้ำ ให้นกแสนสวยสามตัวจิกเราเสีย จะดีกว่าอยู่ต่อไป โดยที่มีรูปร่างน่าเกลียดอย่างนี้ ลูกเป็ดขี้เหร่นึกในใจ แล้วก็ก้มดูเงาของตัวเองในน้ำ แต่แล้วก็ต้องแปลกใจ ที่เห็นเงาเป็นหงส์แสนสวย ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกแล้ว ฝูงหงส์ในสระลอยเข้ามาใกล้ๆ และพากันทักทาย พวกเด็กๆร้องว่า มีหงส์มาใหม่อีกหนึ่งตัวแล้ว หงส์ตัวใหม่สวยที่สุด แต่หงส์ตัวใหม่ไม่ได้ลำพองใจเลย เขานึกถึงคืนก่อนๆ เมื่อครั้งยังเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ แล้วฝูงหงส์ก็พากันบินขึ้นจากน้ำ โดยมีหงส์ตัวใหม่ บินเข้าฝูงไปด้วยอย่างมีความสุข
เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ นิทานจบลงไปแล้ว และนิทานเรื่องนี้ค่ะ สอนให้รู้ว่าแม้เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่ดีได้ หากมีความอดทน เหมือนลูกเป็ดขี้เหร่ไงคะ เขาก็มีความอดทน จนในที่สุดเขาก็ได้กลายเป็นหงส์ นิทานเรื่องนี้สนุกมากเลยใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พลอยจะหานิทานสนุกๆมาเล่าให้น้องๆฟังอีก คืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะ